ต่อกันบ่เซาบ่เลิกบ่แล้วดอก อิออม อิกุนนี่ เฮียนแม่นางน้อย เฮียนพ่อใหญ่ปั่นนี่ครับ ทั้งกลางวันและกลางคืนครับ ผัวมันพากันมั่วสุมอิหยังนี่ย้อนแดกมาคือกัน แล้วข้อยแปมนะครับ แม่มึงเหี้ย พ่อมึงเหี้ย เว้ากันคืนชีวิตมา ฟังเสียงครับ นะครับ ครับ เสียงกรี๊ดวีดนี่ว่าเนี่ย เสียงแหลมนะ ตามด้วยเสียงคนนะครับ อิกุนอิออมนะครับ เฮียนพ่อใหญ่คำปั่น บ้านหนองแวง ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ณ ว่าปีเนี่ยครับ ฝากก็ได้ครับ แม่นางน้อยมื้อนี้ บ้านเป็นของเปียมมีแต๋วนะครับ ขายมาแบ่งแดกมาเสพมาก่อน ตำรวจข้าราชการครับ เลี้ยงหนัง มาเส้นสายตำรวจค้าม้าค้ายานี่ครับ ใหญ่แฮง หาฆ่าคนเนาะครับ ใส่คืนใส่เคียงนะครับ อยู่ในวงการพวกนี้นะครับ ฝากถึงผู้การนะ